Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปธาตุความรักนะคะเอ่อของต้นเดือนมีนาคมอ่ะเรามาทันเนาะเอ่อจะเป็นเรื่องของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินประกอบไปด้วยราศีมังกรพฤษภกันนะคะ อืม การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ จะบอกว่า เอ่อ เดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่น ถ้าใครซื้อของครบเซตน้ำมันเสน่ห์ เพนดูลัม แล้วก็ลิปสีผึ้งนะคะ ก็จะแถมฟรีดูดวงให้มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะ จึ้งๆกันไปเลยเนาะ ใครที่สนใจนะคะ แอดไลน์มานะคะ เอ่อ บี้จัดโปรแค่เดือนนี้นะคะ เออ ประมาณนี้ ปกติไม่ได้แถมนะแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจที่ ไลน์ แอดบาร์บี้ชิสานะคะ เอ่อ น้ำมันเสน่ห์ช่วยดึงดูดความรักนะคะ ดึงดูดแฟนเก่ากลับมานะคะ การันตีอันนี้ได้ผลจริงๆ เพราะว่าคือค่ะ ถามว่าถ้าเลิกกันไปนานแล้วได้ผลไหมของบี้สิบห้าปีอะคิดว่านานไหมอะยังกลับมาง้อเลยอะเข้าใจใช่ปะ แล้วก็คือทุกคนด้วยนะคะ เอ่อทำตามที่บอกนะคะ อย่างสม่ำเสมอเนาะ มันไม่ใช่น้ำมันผีน้ำมันพรายดังนั้น มันต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เอ่อ ดึงดูดเนื้อคู่ ความรัก การงาน การเงิน อ่าฮะ หรือว่าคนที่เราชอบก็ได้ ส่วนลิปสีผึ้งนะคะ จะช่วยในเรื่องของการเสริมเสน่ห์เนาะ เสริมเสน่ห์ให้เราแบบดูน่าค้นหา ดู มีคนอยากเข้าใกล้ ดูแบบเลิศขึ้น ปังขึ้น มีคนมาจีบ หรือว่าคนที่เราชอบ ชอบเรากลับ อะไรอย่างนี้ ส่วนต่อมาเป็นเพนดูลัมนะคะ เอาไว้ดูดวงได้ เป็นหินเสริมมงคลเนาะ ใส่เป็นเครื่องประดับได้ คือมันเลิศ เลิศไม่ไหว เลิศทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกโอกาส ทุกช่วงเวลานะคะ ตามนี้นะที่รัก ถ้าใครสนใจ แอดไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ แอดบาร์บี้ชิสา แล้วก็ใครที่สนใจอยากปรึกษานะคะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ แนะนำตัวหลายหลายครั้งเลย อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางให้คำปรึกษานะคะ อันดับหนึ่ง ถ้าเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย เรื่องรักสามเศร้ากับแฟนเก่า คนที่มีปัญหาแฟนนอกใจนะคะ เป็นบุคคลที่สาม เอ่อ รักสามเศร้า ไม่รู้จะเลือกใครดี แฟนเก่ากลับมาไหม วิธีเอาแฟนเก่ากลับมายังไงนะคะ อาจารย์อยู่ตรงนี้มาห้าปีหมื่นกว่าเคสแล้วนะ คือจะบอกว่า คือรีวิวเยอะมากอะ แต่ว่าค่อยๆลงนะ <laughs> คือจะบอกว่าจะเป็นเคสนี้ส่วนใหญ่ แต่จริงๆถามได้ทุกเรื่องเนาะ ตามนี้ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุดินความรักของคุณ ช่วงต้นเดือนมีนาเป็นยังไงบ้าง ขอพลังงานไพ่หน่อยจ้า ก็ได้ก็ได้อัปเปิลยา อัปเปิลยา เดทจัสติก ทำไมขึ้นไพ่ดาบเยอะจังเลยชาวธาตุดิน The Temperance อือฮึ ไม่รู้สึกว่าคุณเสียดาย เสียดายความสัมพันธ์ของคนคนหนึ่งนะคะ อาจจะแบบคิดถึงแฟนเก่า หรือว่ามีแบบบางสิ่งบางอย่างต้องให้ระลึกถึงกับ กับคนคนหนึ่งอะ มันขึ้นมาแบบในเชิงเป็นสภาวะเสียดายนะคะ เสียดายคนคนหนึ่งนะคะ ไพ่เดทขึ้นมา อืม พี่มีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่คุณไปไปมามาในความสัมพันธ์อยู่บ่อย บ่อยครั้ง อืม แล้วทีนี้นะคะ บาร์บี้มีความรู้สึกว่าเขาอะเสียดายคุณมาก แล้วก็เขาแบบว่า รู้สึก ไม่สิ คุณน่ะเสียดายคนคนหนึ่ง คุณเสียดายคนคนหนึ่ง แล้วทีนี้แบบความสัมพันธ์มันจบไปแล้ว คือซึ่งอ่าเรื่องราวมันอาจจะสลับกันได้ แต่ทีเนี้ยแบบมันมีในเรื่องของการทำลับหลังอะ หรือพี่รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้เลือกเขาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ อืม มานึกเสียดายทีหลังในวันที่มันสายไปนะคะ energy ที่แบบว่ามามาไปไปมามาหายหายนะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า เอ้ย คนคนนั้นน่ะ คิดถึงคุณ ใช่ คิดถึงคุณแบบ อยากจะกลับมาต่อสู้เพื่อความเสียดายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าพลังงานมันสลับกัน งั้นพี่ขออนุญาตอ่านเป็นพลังงานสลับละกัน เพราะว่าส่วนมากอะคนที่เข้ามาดูอะมักจะไม่ได้เป็นฝ่ายกระทำหรอก มักจะเป็นฝ่ายโดนกระทำซะมากกว่าเนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ ก็งั้นขออ่านเป็นตัวเขาเนาะ แต่ว่าพลังงานมันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่ยังเสียดายแฟนเก่าอยู่เนาะ เพราะอาจจะเป็นตัวคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นเขาที่รู้สึกเสียดายคุณที่ความสัมพันธ์มันจบไปนะคะ แต่บี้รู้สึกว่ามันคือการทำลับหลังอะ สาเหตุอะค่ะ ที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจบไปอะมันคือการทำอะไรลับหลัง มันคือการแบบว่าโกหกปิดบังอะไรอย่างเงี้ย อืม นอกใจหรืออะไรแบบเนี้ย มาดูกันต่อ ฉันที่รู้สึกได้ตลอด มาดูซิแล้วเขาเสียดายเราใช่ไหมอะ อันนี้ถ้าเป็นตัวเขาเนาะ เมื่อกี้เป็นพลังงานแบบไม่ได้เจาะจงนะ ใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ โอเค ใช่ แฟนเก่าคุณนั่นแหละ โอเค เขาเคยเจ้าชู้มาก่อนไง อืม นิสัยโดยรวมคือเหมือนเขาเป็นคนที่รักอิสระ แล้วก็ชอบแบบมีอานัตอะ อานัตหมายถึงอะไร หมายถึงแบบ ชอบให้คนอยู่อ้อมล้อมอะ แบบมีคนเดียวไม่ค่อยได้อะ เป็นคนไม่ค่อย stable ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่เนาะ เป็นคนแบบ ชอบมีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย แบบรู้สึก ไม่สามารถที่จะแบบ stable อะแบบหยุดที่ใครสักคนหนึ่งได้ขนาดนั้นอะณตอนนั้นเนาะ แล้วทีนี้บี้รู้สึกว่าคุณอะหอบ หอบไม้ออกเดินออกมา คือบี้รู้สึกว่าคุณยังรักเขาอยู่ แต่อาจจะทนในในพฤติกรรมของคนคนนี้ไม่ได้ก็เท่านั้นแหละ คือรักเขาอยู่แต่ว่ามันทนแบบทนเห็นเขาอะ ไปมีคนอื่นหรือว่าไปปันใจให้คนอื่นอะคือรู้สึกไม่โอเคก็เลยโอเคงั้นถ้าเธอไม่รักฉันใช่ไหม งั้นฉันตัดสินใจเดินออกมาจากเธอละกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเชิดค่ะแต่ถามว่าคุณยังรักเขาไหมไอตอนที่คุณเดินออกมาคุณก็ยังรักเขาอยู่นะ แต่คือแบบทนไม่ได้ไงเออเจ้าชู้เกิน แล้วก็เหมือนแบบ เด็ดขาดอะเออเด็ดขาดเลยถ้าถ้าเธอแบบยังมีรักสามเศร้างั้นเธอก็ตามใจเธอละกัน ก็ต้องไม่ไม่ไม่มีเราจบอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนี้นะคะก็เด็ดขาดเด็ดขาดไปเลย เก๋ๆเวอร์ มาดูกันต่อนะ ไม่รู้สึกว่าเขาจะวางแผนเพื่อมาง้อคุณ อ่าเขาตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่เขารักเขาจะมามอบความยุติธรรมให้กับคุณนะ เออไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ย คือมันต้องเกิดเหตุการณ์ที่พี่บอกไปก่อนนะว่าคุณอาจจะต้อง ตัดสินใจเลือกเดินออกมาแบบฉันทนไม่ไหวแล้วกับเธอ ฉันเดินออกมาดีกว่าอะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจแบบนั้นก่อน ถึงจะเกิดเหตุการณ์ที่เขาอะคิดได้นะคะว่าแบบอ้าว ไม่อยู่แล้วหรออะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบ เขาจะเขาจะมารู้ตัวนะคะว่าเขารักคุณทีหลังหลังจากที่คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากเขา แล้วก็ เขาจะมอบความยุติธรรมกับคุณนะคะ นึกถึงเพลงไอ้เนี่ยเหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรเงี้ย เพลงชื่อว่าเหตุเกิดจากความเหงานะคะ ของ อี ที ซี มั้งถ้าพี่จำไม่ผิด เออคือต้องปล่อยให้เขาให้คุณแบบเดินออกจากเขาก่อนจริงๆอ่ะเขาถึงจะแบบ รู้คุณค่าในตัวของคุณเนาะ ใช่ คือต้องปล่อยให้เขาคิดถึงคุณก่อนอะ แล้วเขาจะเสียดายคุณ และเขาจะรู้ตัวว่าเฮ้ยแบบคนที่เป็นคู่เขา คนที่เคยดีกับเขา คนที่น่ารักกับเขาอะคือใคร แล้วเขาก็จะรู้สึก หลังจากที่เขาสูญเสียคุณอะ อืม จะมานึกขึ้นได้นะคะ หลังจากที่สูญเสียคุณไป เอาไปตูกันต่อเลย อ่ะ ไพ่สรุปนะ สรุปจะมาง้อไหม หรือยังไง เสียดายก็ต้องมาง้อด้วยนะ ทั้งที่รู้สึกได้ อุ๊ย แฟนเก่านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของแฟนเก่านะ คือตอนนี้เขายังนิ่งเงียบอยู่นะคะ เหมือนเขายังดูเชิงอยู่นะ คือพี่รู้สึกว่าเขาจะมาแบบ ไม่ได้มาแบบ เฮ้ยเธอ ฉันรักเธอคืนดีกัน ไม่นะ แต่เขาจะมาในเชิงที่ว่าแบบ มาเที่ยวไลท์เที่ยวขื่ออะ เหมือนมาเนียนๆน่ะ เก็ตใช่ปะ มาแบบเนียนๆ มาแบบว่า เออ ดีกันไหม เอ้ย ไม่ใช่แบบมาเครื่องคุยมาอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ ไม่มาจู่โจมว่าแบบ เฮ้ยเธอ เราดีกันเถอะ รักนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มี ด้วยความหนึ่งคืออีโก้ สองคือ เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่อยากจะแบบ ทำให้คุณรู้อ่ะ เออ ว่าเขารักคุณอะไรอย่างเงี้ย ในความรู้สึกของบี้นะ เขาจะมาเนียนๆนะคะ แล้วคนคนนี้ยอมแพ้ไม่ได้ อีโก้สูง คือแบบ ถ้า ถ้าเกิดจะมาคืนดี คือต้อง ต้องชนะเท่านั้นน่ะ ถ้าไม่ชนะก็ไม่ไปต่อ The Lover เนี่ย เขาเพิ่งรู้ว่าเขารักคุณนะ แต่ก่อนคือเขาไม่เคยชัดเจนกับคุณเลยนะ คุณคือคนที่แบบอดทนเพื่อเขา เคย เคยขอโอกาสเพื่อเขา แบบอยากให้เขาแบบ รักอะไรอย่างเงี้ย อยากให้เขากลับมาคืนดี อยากให้เขาสนใจ คุณอดทนกับเขามาเยอะมากนะคะ ในมุมมองของเขาอ่ะ ซึ่งบี้รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมามอบความยุติธรรมให้กับคุณเนาะ แต่ว่า ตามที่พี่บอกไปนะว่า คุณจะต้องเดินออกมาก่อน หรือว่ามันต้องมีเหตุการณ์ที่ เขาได้สูญเสียคุณไปจริงๆนะ เขาถึงจะแบบไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เข้าใจใช่ไหม ถ้าไม่งั้นน่ะ เขาก็จะยังทำพฤติกรรมเหมือนเดิม เพราะว่าเขาคิดว่าคุณน่ะ อยู่เพื่อเขาเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่จำเป็นต้องดูแลก็ได้ ถ้าเรียกตรงๆก็ของตายก็ได้อะ ถ้าพูดตรงๆเลยนะ วิก็พูดตามตรงนะ สไตล์ของบี้อยู่แล้วเนาะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ มีราศีกุม ราศีมังกร ราศีธนู แล้วก็ราศีตุลนะคะ กุมมังกรธนูตุลนะคะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา ฉันคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของเธอ ใจเย็นๆ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด จะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งหนึ่ง หลับตาคราใดก็เห็นแต่หน้าเธอ ฉันกลัวที่จะเสียเธอไปจริงๆ เห็นไหม พอเสียไปปุ๊บ ทำมาเป็น อยากได้ เออ มาห่วงก้างไปหนึ่ง โอเคนะคะ เราไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า อย่าลืมใครที่อยากปรึกษา อยากดูดวง อยากซื้อของ อยากเรียนนะคะ ไพ่ยิปซีก็มีสอนนะ ใครที่อยากมีรายได้เสริม เอ่อ ราคาแบบสูงๆ อย่างเงี้ย พี่ดูชั่วโมงหนึ่งหลายพันนะ ทำยังไงให้เราอ่านไพ่ได้ราคาสูงขนาดนี้นะคะ พร้อมเผยเคล็ดลับหมดเลย ใครที่อยากมีรายได้เสริมนะคะ สบายๆ เงินดีนะคะ ก็มาเรียนกันได้นะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย